5 ตุลาคม 2566 นะครับ ฝ่ายเลขาส่งให้ทาง การนำเสนอสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI นะครับเชิญทางฝ่ายเลขาได้
ตอนนี้ก็เป็นการ กราบเรียนท่านประธานค่ะดิฉันสุชาดาจราค่ะจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดค่ะวันนี้ท่านพาณิชย์ที่2ค่ะหลังจากนี้ถ้า เรียบร้อยนะคะทาง ราชภัฏแล้วก็ทางพชค่ะก็ต้องเขียนใบคำขอเพื่อจะ
บินในแต่ละเที่ยวเนี่ยเที่ยวละประมาณ 5,724 บาทหมายถึงเที่ยวเดียวนะคะถ้าไปกลับก็ประมาณ 11,448 บาทแต่อันนี้หมายถึงว่า เพดานสูงสุดคราวนี้ทั้ง3สายการบินเนี่ยก็จะตกลัก
ไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี เพราะน้ำดื่มสิงห์เก็บคุณค่าดีๆจากแร่ธาตุในน้ำเปล่าไม่ให้หายไป ดื่มดูจะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด